ทับทิมสามรสนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้ผมมีเมนูปลาทับทิมสามรสนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาล้างทำความสะอาดปลากันก่อนนะครับเกลือป่นนะครับ ถูให้ทั่วๆเลยนะครับ ล้างเมือกล้างคาว แล้วก็เปิดน้ำนะครับล้างเกลือออก ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแล่ แล่เนื้อปลากันนะครับ แล่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล่เนื้อปลาออกมาทั้งสองฝั่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เราจะไปทอดด้วย ต่อมาเป็นพริกสามสีนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เราจะมาหั่นเป็นลูกเต๋ากัน ต่อมาเป็นมะเขือเทศนะครับ เอาลักษณะเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นหอมใหญ่ครับ กระเทียมจีนนะครับ กีบใหญ่หน่อยใช้ประมาณห้ากีบ บุบ พริกจินดาแดงนะครับวันนี้เราใช้ประมาณห้าเม็ดไม่เผ็ดมาก ซอยละเอียดเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพริกสดเตรียมกระเทียมหั่นพริกสามสี เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเราจะมาทอดปลากันนะครับ เริ่มต้นจากการทอดตัวปลากันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ปลาตัวใหญ่ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ นำตัวปลาลงไปทอดเลย ปลาของเราเริ่มเหลืองกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักออกพักใส่ตะแกรงไว้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อปลาที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ มาคลุกกับแป้งนะครับ เป็นแป้งทอดกรอบ คลุกบางๆนะครับ แบบนี้ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไป คนไว้เรื่อยๆนะครับ เพื่อความเหลืองที่สม่ำเสมอ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราตักออกพักใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ กระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พริกสดกระเทียมที่เราซอยไว้นะครับ นำลงไปผัดเลยครับ พริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกสองช้อนนะครับ น้ำปลาสองช้อน น้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณสองช้อน เคี่ยวน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เคี่ยวต่อครับ ชิมรสชาติดูนะครับ ได้รสชาติกลมกล่อมตามต้องการนะครับ สามรสเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมนะครับ ตามด้วยพริกสามสี หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศที่เราซอยไว้นะครับ ผักทั้งหมดเริ่มสุกแล้วนะครับ ตามด้วยเนื้อปลานะครับ ผัดต่ออีกสักครู่นะครับ ไม่ต้องผัดนาน สีสันหน้าตานะครับ น่ารับประทานมากเลยครับ ปิดแก๊สเลยครับ มาแล้วครับ ปลาทับทิมสามรสนะครับ ปลาทับทิมสามรสนะครับ วันนี้สีสันหน้าตานะครับ น่ารับประทานมากนะครับ รสชาติกลมกล่อม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการทำอาหารนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ